ถ้าเรามีงบน้อยเราควรซื้อประกันไหมคำถามนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมถูกถามบ่อยๆเลยว่าเออมีงบไม่พอมีงบน้อยรายได้น้อยนะครับ ถ้าตอบแบบในฐานะที่เป็นตัวแทนนะครับในฐานะที่เป็นคนขายประกันเป็นนายหน้าประกันชีวิตเนี่ยก็ต้องบอกว่า ยิ่งเรางบน้อยนะครับ เรายิ่งต้องทำ ไม่ใช่ว่าเพราะผมอยากจะขาย นะครับ แต่อยากให้เราทบทวนตัวเรามองกลับไปดูคนข้างหลังเราคนไหนที่คอย support เราคนไหนคนห่วงใยเราคนในครอบครัวเรามีใคร ที่ เราต้องห่วงใยเขาต้องดูแลเขานะครับ คนที่เรารัก คนที่เราห่วงใยคนที่เขาห่วงใยเรา นะครับ วันหนึ่ง ถ้าเราไม่อยู่ เขาจะอยู่แบบไหน เราจะทิ้งอะไรไว้ให้เขาครับ คนเรา ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ แต่รู้ไหมครับ คนเราถ้าตายไป ทิ้งอะไรไว้มากมายเลยนะ เออ บางคน รับก็โอเค วางแผนไว้ดี ทำดูแลชีวิตตัวเองวางแผนการเงินมาดี ก็จะเหลือมรดก เอาไว้ให้ครอบครัวเอาไว้ให้คนที่รักได้ต่อยอดเติบโตขึ้น สุขสบายขึ้น แต่หลายคนนะครับยิ่งมีรายได้น้อยกับประมาทกับชีวิต นะครับไม่มีการวางแผนทั้งเรื่องการเงินเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการดูแลสุขภาพ เพราะว่าตัวเองงบน้อยก็ประมาท นะครับสุดท้ายแล้วเมื่อจากไป เขาไม่ได้มอบอะไรไว้ให้คนที่รัก คนที่ห่วงใยคนข้างหลังเลยแต่เขามอบภาระก้อนโต ภาระก้อนโตนะฮะอาจจะเป็นหนี้สิน หรือแม้กระทั่งค่าจัดการครั้งสุดท้ายของชีวิตนะครับ งบน้อยงบมาก สามารถทำประกันชีวิตได้เหมือนกันครับ มีไว้บ้างตามความเหมาะสมตามกำลังทรัพย์ตามการออมเงิน ขึ้นอยู่กับอายุของเรายิ่งเราทำตัดสินใจทำ ตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆนะครับแสดงว่าเราเป็นคนมองเห็นอนาคตที่ดีความเสี่ยงของเรายังน้อยอยู่นะครับบริษัทประกันชีวิตเข้าใจและสนับสนุนเขาทำเบี้ยให้เราน้อยแต่เราจะได้ทุนที่สูงนะครับเมื่อเราทำตรงนี้ตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยเบี้ยมันจะคงที่ไปตลอดเพราะว่า เบี้ยที่เขาประเมินออกมาเนี่ยเขาประเมินตามเกณฑ์อายุแรกเข้าครั้งเดียวนะครับเราก็จะจ่ายเบี้ยคงที่ยกเว้นพวกสัญญาเพิ่มเติมเนาะแต่ถ้าเราเน้นไปที่ กองทุนมรดก นะครับเอาไปให้เป็นมรดกไม่ให้เป็นภาระเพราะระหว่างทางที่เราเหน็ดเหนื่อยสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ย เราอาจจะต้องสร้างภาระอะไรขึ้นมามากมายเลย นะครับแต่ถ้าเราจากไปเราจะทิ้งภาระนี้มันไม่ได้หมดไปตามตัวเรานะครับมันจะตามไปหาทายาทผู้สืบ สันดานผู้สืบนามสกุลเดียวคนที่อยู่ในครอบครัวเรานะครับเขาก็จะได้รับผลกระทบตรงนี้ ผมขอแนะนำนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อายุประมาณ สามสิบ เนี่ยนะครับ สามสิบห้า ปีเนี่ยทำกองมรดก หนึ่งล้านบาทเนี่ยนะครับ ใช้เงินแค่ หกพัน กว่าบาทต่อปีนะครับ ต่อปีนะ ลองหารเฉลี่ยดูสิ เดือนนึงเนี่ย คุณใช้แค่หลักร้อยอ่ะ เจ็ดแปดร้อยบาท ใช่ไหมครับ เจ็ดแปดร้อยบาทต่อเดือนเนี่ย คุณออมเงินแค่เนี้ย นะ ผมคิดว่ามันน่าจะพอไหวอ่ะ ถ้าเราจะไปตัดลดค่าใช้จ่ายตรงอื่นลงมาเนี่ย เราได้ความคุ้มครองชีวิตถึงหนึ่งล้านเลยนะ แล้วถ้าเกิดเหตุ ที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย แต่เราดันเจ็บป่วย เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง ซึ่งตอนนี้ คนใกล้ตัวเราเป็นกันมากขึ้นใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นโรคปอด นะครับ จากมลพิษ มลภาวะต่างๆ ถ้าเราเกิดเจ็บป่วยขึ้นมานะฮะ เรามีเงินก้อนสักก้อนหนึ่ง ไอ้ตอนที่เราเจ็บป่วยเนี่ย เราไม่มีรายได้นะ ยิ่งเรารายได้น้อยอยู่แล้วเนี่ย นะครับ แล้วเราเจ็บป่วย เราไม่สามารถที่จะออกไปทำงานได้นะครับ ถ้ามีนายจ้างเราก็จะโดนเบียดนายจ้างบีบออก ถ้าเป็นฟรีแลนซ์ เป็นพ่อค้าแม่ค้า ยิ่งหนักนี่ครับ แต่ถ้าเราทำกองมรดกตัวเนี้ยที่มันคุ้มครองโรคร้ายแรงด้วยเนี่ย เราจะมีเงินก้อนนะครับ อย่างน้อย แปด ห้าแสนถึงแปดแสน ขึ้นอยู่กับกำลังของเรานะครับ ก็ปรึกษาได้ พี่เอประกันชีวิตยินดีให้บริการให้คำปรึกษาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ